สวัสดีครับวันนี้ทำฉันกินคนเดียวนานมากก็เลยคิดว่าอยากจะกลับมาทำอีกนะครับดังนั้นถ้าเกิดการที่จะกลับมาทำอีกเนี่ยก็นึกถึงสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือพวกส้มตำและก็ยำนะครับวันนี้เราก็จะเลยเริ่มจากร้านที่ประทับใจมากเพราะว่ากินมาตลอดเลยกินมาหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาโทนะครับที่ MBA เนี่ยก็คือมันจะอยู่ข้างๆมหาวิทยาลัยก็จะไปกินบ่อย คือตอนเริ่มมาเรียนเนี่ยร้านนี้ก็เพิ่งเริ่มเปิดเหมือนกันก็เลยเหมือนกินคู่กันมากินมาโดยตลอดเลยอะไรเงี้ยครับทุกอย่างจะอร่อยมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ร้านที่ชื่อว่าลาบนัวนะครับวันนี้เราจะไปกินสาขาแรกในเชียงใหม่ก็คือสาขาตรงเจ็ดยอดนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหนยังไงนะครับแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับสิ่งสำคัญที่สุดของร้านนี้ก็คือปลาร้าจะนัวคือปลาร้าเนี่ยจะกลิ่นแรงนิดนึงเป็นอีสานจริงๆนะครับแล้วก็พวกของทะเลของอะไรต่างๆเนี่ยจะสดมากดังนั้นก็เลยจะไม่คาวไม่อะไรเงี้ยครับก็เลย ไปกินบ่อยมากวันนี้เดี๋ยวเราพาไปกินว่าวันนี้ไปกินอะไรบ้างนะครับ ไป
ฮักฮักก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลอง ต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย บัดศอกหรือผู้ชายฮักอายคนเดียว แต่ก่อนนั้นก็บอกขึ้นรอปานนี้พุทโธพุทธังไม่ยิ่งเขาหาพอปานไฟวีตอมตาพอปานดาราพระเอกอินวีพอพวกบักโมบักแตงใหญ่คักหลายน้องลาคนนี้พอสิมีสิทธิ์บ่ถึงงานบ่ทอผู้ใดแต่หัวใจก็อ่องตองถ้าได้ฮักก็ฮักจริงบ่หลอกบ่ลวงบ่ต้องมาห่วงเรื่องของความฮักน้องจริงใจอีหลีเด้อ แต่พอมีเธอเข้ามาหัวใจก็
วันนี้บอยกิน3อย่างด้วยกันนะครับก็คือตำ กุ้งดิบ2หอยนะครับปลาร้านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีซุปหน่อไม้ใบย่านางอร่อยมาก จริงๆ
ก็ใจมันหลงมักมักกันเลยต้องฮักฮักฮักก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสียงก็คงต้องลอง ต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย บัดศอกหรือผู้ชายฮักอายคนเดียว
จริงๆที่ร้านนี้จะอร่อยหลายอย่างมากเลยนะครับเน้นพวกส้มตำพวกตำถาดตำกุ้งสดตำกุ้งดิบตำข้าวโพดหอยต่างๆก็จะเยอะมากเลยนะครับอร่อยอร่อยทุกเมนูจริงๆ
ก็ใจมันหลงมักมักกันเลยต้องฮักฮักฮักก็คนน่ารักจะหยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสี่ยงก็คงต้องลอง ต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย ก็อ้ายน่ะฮักฮักฮักน้องก็เลยมักมักมักก็คนน่ารักจะยกใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้ เสี่ยงก็คงต้องลอง ต้องบอกให้เธอเข้าใจว่าฮักหลาย
ส่วนราคาของอาหารนะครับก็เหมาะสมกับคุณภาพของอาหารที่ได้รับมานะครับ ไม่ถูกและก็ไม่แพงจนเกินไปนะจ๊ะ ตอนนี้เท่าที่ทราบอยู่ก็เปิดเพิ่มขึ้นหลายสาขาแล้วนะครับ ลองไปหาดูนะครับว่ามีสาขาไหนบ้างที่อยู่ใกล้ๆ ก็ลองไปทานดูได้นะครับ และนี่คือบริเวณในร้านนะครับ แล้วก็รอบๆร้านนะครับ บรรยากาศดีครับ สะอาดสะอ้านมีแอร์มีบรรยากาศของ outdoor ด้วย มีที่จอดรถ แล้วก็พนักงานก็น่ารักครับบริการดี น่าที่จะมาอุดหนุนกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องบอยจิรันธนินด้วยนะครับ จะได้มาทำคลิปแนะนำร้านอาหารดีๆในเชียงใหม่